และวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่นอกเหนือจากความเสียหายก็ยังมีภาพความร่วมมือกันในการฟื้นฟูแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปติดตามระบบขนส่งสาธารณะชั่วคราว โดยใช้รถโดยสารพลังงานไฟฟ้าให้บริการฟรีในพื้นที่รอบเมืองหาดใหญ่ค่ะ
บรรยากาศสองข้างทางในพื้นที่เมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังน้ำท่วมหนัก เรายังคงเห็นร่องรอยความเสียหายอย่างเห็นได้ชัด ทั้งบ้านเรือนและยานพาหนะต่างๆ ทำให้การเดินทางของคนในพื้นที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งในช่วงนี้กรมการขนส่งทางบกได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการเดินรถโดยสารพลังงานไฟฟ้า จัดรถจำนวน สี่ คันให้บริการรับส่งรอบตัวเมืองหาดใหญ่ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อสนับสนุนการเดินทางของประชาชนที่รถยนต์ส่วนตัวยังคงไม่สามารถใช้งานได้
ก็ดีนะคะ ถ้ามีเพราะว่ารถซ่อมอยู่เนี่ยยังไม่มีรถใช้ ถ้ามีรถบริการก็ดีค่ะ ก็ประมาณสัก หนึ่งเดือนก็ได้ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้รถเสียแล้วเราก็ได้รถนี้ประหยัดไปไปกลับก็สามสิบบาท อ๋อ เรื่องนี้รถตรงนี้เราสะดวกเลย ประหยัดได้นิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่
มีเจ้าหน้าที่ขนส่งมาช่วยเราสองวันค่ะ คือจะมาบอกเส้นทาง บอกว่าให้วิ่งเส้นนี้เส้นนี้วิ่งยังไง แล้วก็เราก็จะมีกำหนดเวลาของเรานะคะ คันแรกก็จะประมาณแปดโมงสิบนะคะ แล้วคันที่สองก็ตามด้วยแปดโมงสี่สิบจะห่างกันคันละครึ่งชั่วโมง เวลาเราวิ่งผ่านไปก็จะมี ทักทายโบกไม้โบกมือให้ เอาของให้ค่ะ
ขณะเดียวกัน ครูและนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่ ได้เข้าร่วมใช้บริการรถโดยสารรอบเมืองเพื่อสำรวจความเสียหายของเมืองหาดใหญ่หลังน้ำลด และได้พูดคุยกับผู้โดยสารโดยตรง
อันนี้ผมเห็นว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่ารถนี้ก็บริการฟรี แล้วก็น่าจะดีถ้าเกิดว่าเราชวนเด็กนักเรียน ได้มาเห็นรอบๆเมืองว่าจริงๆแล้วอ่ะความเสียหายเรื่องน้ำท่วมอ่ะมันไม่ได้เกิดเฉพาะที่บ้านเขาอย่างเดียวแต่ว่ามันเกิดแบบทั่วเมืองเลย แล้วถ้าเขาได้เห็นความเสียหายพวกนี้ มันอาจจะช่วยทำให้เขา มีจิต สาธารณะ เพื่อจะคิดเรื่องช่วยเหลือคนอื่นได้ในกลุ่มสังคมสมาคมผู้บริโภคนะครับกำลังคุยกันอยู่ว่าอยากให้รถเนี้ยให้บริการต่อไปสักหน่อยเพราะว่า เวลาเด็กนักเรียนต้องไปโรงเรียนในตอนนี้ มันมีรถที่ให้บริการมันก็ยังไม่ไม่เต็มสมบูรณ์เหมือนเดิม มันจะดีมากเลยถ้าถ้าขยายไปได้อีกแล้วมันก็จะดีกว่านี้อีกถ้าเมืองเรามีมีรถแบบนี้เองเลยก็จะดี
เราจะพยายามสำรวจความต้องการของผู้ที่ใช้รถนะคะเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางตัวอย่างรอบเมืองนะคะแล้วอาจจะมีเส้นทางอื่นๆแต่สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องส่งเสียงจากผู้บริโภคนะคะโดยที่เราทำหนังสือไปถึงกรมการขนส่งทางบกนะคะทำหนังสือไปถึงสนข.สำนักนโยบายและแผน เป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสที่จะจัดบริการขนส่งสาธารณะของเราค่ะ
การบริการขนส่งสาธารณะชั่วคราวครั้งนี้ถือเป็นตัวอย่างความร่วมมือสำคัญในการบรรเทาวิกฤตของหาดใหญ่ อย่างไรก็ตามเสียงเรียกร้องจากผู้ใช้บริการและกลุ่มผู้บริโภค เน้นย้ำว่าในระยะยาวระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงได้และมีประสิทธิภาพ ยังคงเป็นโจทย์สำคัญที่เมืองหาดใหญ่จะต้องนำกลับมาพิจารณาอย่างจริงจังอีกครั้ง ธนภัทรไข่เกิด นักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่ รายงาน